อ่า อันนี้คือบาร์นม อย่าตกใจที่เรามาถ่ายตรงนี้ เพราะว่าใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆที่ร้านที่ผมเล่นเกมกันประจำเนี่ยฮะไม่โหร้านแนร้านเออเอ้ร้านโมเน็ตร้าน เอ่อตะวันแดงนี่นะฮะ แถวเนี้ยที่ผมเล่นเกมกันประจำนะฮะ ก็จะมีร้านนี่พอกำเนิดขึ้นมาร้านบาร์นม นี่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 นะฮะ ร้านบาร์นมนี้อยู่ตรงหัวโค้งนี่นะฮะในซอยหัวสานะฮะ ถ้าเจอร้านหมอพิชัยเราเออหรือ ร้านหมอ ก็เป็นหมอพิชัยเนี่ยเขามีคลินิกรักษาสัตว์ นะแล้ววนมาหน่อยนึงนะ แล้วก็จะมีร้านตะวันแดงที่เป็นร้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างหนึ่งเนี่ยแต่เราก็มาถ่ายนี่กันนะร้านบาร์นม มากินกันที่เนี่ยเพราะว่า ร้านนี้เขาเพิ่งเปิดแล้วบรรยากาศดีมาก บรรยากาศชิลมาก เหมาะมานั่งสังสรรค์ประมาณนี้แหละ ยามค่ำคืน สำหรับคนที่ชอบดื่มนมนะ อืม บรรยากาศสุดชิลอ่ะเรื่องเอาแล้วกัน ของอร่อยมีเพียบเลยเนี่ย เมนูอย่างเพียบ แต่ แม่คุณทุนหัวเขา อืมมีมิลเชค นะเช็คพงเช็คพงเช็คเผือกผลไม้ผลไม้ปั่นบางบางเย็น ข้าวก็มีด้วยเฮ้ย บอกไว้ก่อนนะ ตามเมนูพวกนี้แหละ แต่ ขอพูดอย่างหนึ่งว่าพิมพ์เล็กมาก <laughs> แต่ก็บรรยากาศได้ใจเลย ถ้า ใครก็ตามนะฮะ อยากจะมารับประทานอาหารอยากจะดื่มนมสบายๆมานั่งชิวๆมานั่งคุยกัน ปรึกษาหารือเรื่อง เอ่อโปรแกรมเกมหรือ จะมาปรึกษาเรื่องการลงการเรียนนะ มานั่งแถวนี้ดีกว่ามั่งบาร์นมเนี่ย รู้สึกว่าบรรยากาศชิลมากเหมือนแบบว่าร้านญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ย กึ่งกึ่งญี่ปุ่น ชิลขนาดไหนดูแล้วกัน พี่ตี้เรานอนหลับแล้วเนี่ย พี่ตี้พี่ตี้พี่ตี้เรานอนหลับเรียบร้อย ไม่สนใจเลยแล้ว เด็กเคลียร์ร้านนอนหลับแล้ว เพราะงั้นขอเชิญชวนนะพวกพวกแล้วก็พวกใครก็ตามที่ดู YouTube ของผมอยู่ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้นะมาที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยขอเชิญชวนมาที่ร้านบาร์นม นะฮะ เป็นหนึ่งในร้านอร่อยที่ขอการันตีว่า ชิล มากๆแต่เสียดายที่เรามาถ่ายเนี่ย ปรากฏว่าเพิ่งจะเปิดร้านนะฮะ เพิ่งจะเปิดร้าน แล้วเราถ่ายปุ๊บเนี่ยลือสายไม่มาเลย <laughs> เพิ่งเปิดร้านด้วยเพราะงั้น หรือเราเป็นเจ้าแรก นะเนี่ยบอกไว้ก่อน ถ้าใครหิวมาได้ร้านบาร์นม จากพวกเราคอกไทยสวัสดีครับ